หนีจาก Freddy Krueger อย่างหลอนบอกเลยว่า map นี้เขาทำมาได้โคตรดี สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLAY ME นะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเล่นเกมแนวสยองขวัญก็คือหนีจากอพาร์ตเมนต์เฟรดดี้เลยเฟรดดี้ที่เขาน่าจะอิงมาจาก Freddy Krueger นะครับ ที่เป็นหนังแบบสยองขวัญมาก่อน แต่ทีนี้มาเป็นใน Roblox เราจะมาดูว่า map นี้จะเป็นยังไงบ้าง โอเค เราเริ่มลุยกันเลยดีกว่า โอ้แต่ว่าเกมนี้ต้องบอกว่าไม่มีเสียงเพลงเลยเว้ย sound มันเงียบจังวะ โอเค เดินตามลูกโป่งอ้าวตอนแรกนึกว่าเก็บลูกโป่งทุกคน เออ มันหลอนอยู่นะ ระวังนะ เออ ระวังนะว่ะ โอเค เข้าไปเลยนะเอ้ย อื้อหือโอเค ค้างคาวอ่ะ เราเข้าไปกันเลยดีกว่า โอเค อะไรเนี่ย แล้วนี่คืออะไร คือยังไง มันวิ่งมา แล้วเราต้องทำไงต่อ อ้าว งงเลย สักครู่ คุณต้องการซื้อหรือไม่ ไม่ครับ ตอนนี้ยังงงอยู่ อยู่ในแสง อยู่ในแสงก็ไม่รอดหรอก แต่ตอนนี้วิ่งก่อน โอเค วิ่งหนีแล้วไปไงต่อ โอเค เปิดประตู หนี อ๋อ มันแค่ออกมากันทุกคน เอางงเลยเมื่อกี้ ปล่อยให้มันจับเอาเมื่อกี้ โอเค เก็บ อ๋อ ต้องใช้ว่ะ ต้องใช้ Robux ซื้อ แต่เราไม่มีดาบแสง จบเลย เฮ้ย ดนตรีก็ไม่มี บรรยากาศเพียวๆเลยนะว่ะ โอ้โห อันนี้คืออะไร เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ ทำไมเก็บไม่ได้ อันนี้ไปยังไงโต ต้องลงไปข้างล่างเหรอ ฟึบ โอเค มันจะโผล่มาตอนไหนเนี่ย เฮ้ย แอบหลอนนะเกมนี้ มันก็ต้องหลอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าชื่อเกมมันก็บอกอยู่ว่าหนีจากอพาร์ตเมนต์ของเฟสดี้ Freddy Krueger ด้วย จริงๆ ตอนที่ทำเป็นหนังนี่สยองขวัญมากนะ มันน่าจะเป็นฆาตกรที่แอบไปฆ่าคนในในฝันน่ะ น่าใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด เรียบร้อย อยากจะลงลาวาซะงั้น <laughs> โอเค โอ้โห เริ่มไกลด้วยทุกคน เสียงที่ได้ยินนี่คือเสียงจากลาวานะครับ <laughs> ทำเสมือนเลย โอเคไปต่อไปต่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ มีดเหรอทุกคน ให้มันไปก่อน โอเค โอเค อันนี้คืออะไร เอ้ย อะไรครับเนี่ย คือต้องหนีใช่ไหมโอ้โห แล้วตัวอย่างหลอนน่ะ โอ้โห ขนลุก ใจเย็น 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 ทำไมวิ่งเร็วจังวะ โอ้โห จบเลย ขนลุกอยู่นะ ขนลุกอยู่นะ เสียงอ่ะ นี่ โอเค เลยต่อ โอ้โห ต้องมาด่านมีดใหม่ โอเค ไปต่อ ไปต่อ โอเค เอ๊ะ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ มันใช่ทางนี้จริงเหรอ ทำไมไม่คุ้นเลยวะ ไม่ใช่แล้วมั้ง ผิดทาง โอ้โห เดินอะไรของเราเนี่ย เดินมั่วๆซั่วๆ เดินอ้อมกลับมาเฉย ก็เห็นหน้ามันหันหน้าไปทางมีดเมื่อกี้ผมนึกว่าต้องแบบอ้อมซะไกลเลย โอเคไปต่อ ไปต่อไปต่อ โอ้มันให้ใช้ Robux ซื้อทุกคน ก็ต้องอ้อมหนีอ่ะ มีทางเดียวก็ต้องอ้อมหนีอ่ะ โอ้แล้วแม่งขนลุกชิบเป่ง อ๋อจริงที่เดินไปไหนยังไม่รู้ อุ้ยนั่นไงทางออกเจอแล้ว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 อีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ยอดเยี่ยม โอ้โห นึกว่าจะไม่รอด ขนลุกอยู่นะเสียงอ่ะ โอ้ยจริงๆไม่ต้องใส่เพลงนี่ก็น่ากลัวเนี่ย บรรยากาศแบบ เฮ้ยใช้ได้คนทำแบบนี้ ถือว่าได้ความหลอนไปเลย ไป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  ไปต่อไปต่อไปต่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ กลิ่น อ๋อ นึกว่ากลิ่นปาก พ่นมาซะโหดเลย นี่เป็นไฟนะครับ เรียบร้อย <laughs> ไม่น่าเซลเลย อ้าว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โห โอ้โหผ่านมาแบบชิวๆลงท่อไปสิเป็นมาริโอไปเลย ไหนต่อไหนต่อไหนต่อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปตามเส้นนี้ดิเออเราเนี่ยจะไปทางลัดตลอดเลยเว้ยนี่ไง นี่ไงจมน้ำไปเลย เลเซอร์ โอ้โหดู Resident Evil ภาคหนึ่ง แต่ Resident Evil ภาคหนึ่งดูจะยากกว่าแต่นี้ไม่ยากนะขอให้ไม่ยากโอเคผ่านไปแล้วว่ะ โอ้โหนึกว่าจะไม่รอดปกตินี่ถ้าเป็นอย่างนี้นี่คือไม่รอดนะ อย่าเหยียบแก้วผิด โอเค นึกว่า Squid Game เฮ้ยรอดไปได้ไงวะ เรียบร้อย <laughs> เอาใหม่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 เมื่อกี้ถูกละหนึ่ง สอง สาม สี่เอ้ยอ๋อ ถ้าแตกอ่ะมันคือจะแตกให้เลยเราได้ไม่ต้องเริ่ม เราเราได้ไม่ต้องเริ่มใหม่ โอเค เอาเว้ย โอ้โห โอ้ยเสียดาย อุตส่าห์มาได้แบบไกลๆอะ โอ้เซ็งเลย อ่ะ เย่ผ่านแล้ว เดาล้วนๆ แต่ Freddy Krueger ไปไหนแล้ววะเนี่ยเมื่อกี้ หายไปเลย โผล่มาฉากแรกเข้าบ้านมาเจอ อุ้ยอันนี้ห้องอะไรอ่ะโอ้โหอยู่ดีก็เงียบ ตัวอะไรวะเนี่ย อ้าว อยู่เฉยๆมองหน้ามัน จบเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อย่าหยุดนิ่งๆครับเราอย่าหยุดนิ่งๆ โอเคไปต่อ เหยียบหนังสือ โอ้โหน่าเป็นเลือดนะอันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ว่ะสีแดงเฉยๆโอเค โอ้ก็คือห้ามโดนสีแดงอ่ะผมว่านะ ขี้เกียจไปเริ่มใหม่ โอ้โอ้โห ดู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 นี่ล่องล่องล่อง ปิดไฟแล้ววะ อ้าวจบเลย เดินเข้าหาไฟ ทำไมไม่ปิดไฟก่อน เขาก็สาบอกอยู่ <laughs> อะไรของเราวะเนี่ย ดูมันลอยดูมันลอย แสดงว่าเราต้องขึ้นบันไดก่อน <laughs> เออเออเออซาวแม่งได้แบบเอออะไรครับเนี่ย รู้สึกว่าน่าจะห้ามโดนเนี่ยนะ โอเค ปิดไฟเรียบร้อย คือ คือฟังตอนแรกดูหลอนนะ ฟังสักพักตลกแหละ แรกๆหลอนหลังๆตลก <laughs> ไปดีกว่า เฟรดดี้กำลังจะมาว่ะทุกคน แล้วคือเราจะเราไปสู้มันอะ นั่นไง ว่าแล้วมันวิ่งมาแล้วทุกคน โอ้ยมันวิ่งมาแล้ว เราอย่าไปสนใจครับ วิ่งต่อไป วิ่งต่อไปที่ท่อ โอเค โอ้โห ไม่ต้องสนใจครับ วิ่งเจอท่อแล้ววิ่งเลย เฮ้ย โอเค ให้หล่นมาก่อน โอ้โห หล่นโคตรหนักหน่วง หล่น เอ้า <laughs> แค่ยืนมองเฉยๆนะ ไอ้ที่แหลมๆสงสัยโดนฟาดหน้าเมื่อกี้ นี่เข้าหัว จบเลย ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ เอา โอ้ย อะไรครับเนี่ย รอก่อน รอก่อน ไม่ต้องรีบเข้าไป โอเค ไปต่อ ไปต่อ อันนี้ปุ่มอะไร อย่าบอกนะว่า มันจะ มีเวลาหรือเปล่า โอเค ไม่มี นึกว่าจะแบบให้กระโดดให้ทันก่อนที่มันจะหุบกลับไปเหมือนเดิม อันนี้น้ำอะไรอะ น่าจะเป็นน้ำท่อ ก็ ก็น้ำท่อแหละ ออกมาจากท่อ <laughs> อะไรครับเนี่ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเค มีอะไรให้ช็อป มันซื้อไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ใช้ Robux ซื้อทั้งนั้น โอเควิ่งไปที่รถบัส อุ้ย โอ้เจอสองอย่างเลยเว้ยเรา ชิป หารถบัสไม่เจอ มาเจอสองคนนี้ อะไรครับเนี่ย อือหือ โอเคเจอรถบัสแล้วทุกคน ไปเลยไหม อืมเรียบร้อยครับ หนีจากอพาร์ตเมนต์ของ Freddy Krueger ได้แล้ว ยอดเยี่ยม แล้วยังไงต่อ อืม แล้วไปไหนต่อนี่ เออมันก็ขับไปเรื่อยๆเลยเว้ย อ่าถึงแล้ว อ่าเรียบร้อยครับ ถือว่าผ่านแล้วทุกคน โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็ผ่านเรียบร้อยเฮ้ยถือว่า สนุกดี สนุกตรงที่บรรยากาศทำหลอนมากยังไงฝากหนีจบด้วยสองคนนี้แล้วกัน ยังไงฝากกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะมาเล่นเกมอะไรต่อยังไงฝากไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ